ลูกกินข้าวยากแก้ได้ด้วยสามหลักคิดนี้ หลายคนปวดหัวเครียดกลัวว่าลูกจะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์กลัวว่าลูกจะร่างกายไม่เจริญเติบโตเพราะเข้าใจนะหลายครั้งคุณจะรู้สึกแบบว่าเครียดเพราะว่าการทานข้าวเนี่ยอย่างน้อยเด็กก็ต้องทานสามมื้อต่อวันใช่ไหมคะพอเด็กทานสามมื้อต่อวันแล้วมันต้องเครียดกันทุกมื้อแบบนี้ลูกก็ไม่ไหวคุณก็ไม่ไหวแพทมีสามหลักคิดที่จะทำให้ลูกคุณทานข้าวเพิ่มขึ้นหลักคิดแรกคือมนุษย์เราทุกคนเราจะมีสัญชาตญาณของการอยู่รอดนะคะเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอดตายเป็นอันเด็ดขาดตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าลูกไม่ยอมกินผักเลยทำยังไงก็ไม่กินกินแต่ข้าวแพทมีตัวอย่างที่เป็นข้อที่สองคืออยากจะให้คุณเนี่ยนำอาหารหรือผักที่มันหลากหลายขึ้นมากกว่าที่เป็นอาหารซ้ำๆเดิมๆทุกวันเพราะถ้าคุณไม่ขยายความหลากหลายลูกก็อาจจะเลือกกินแค่สองอย่างถ้าเรามีหลากหลายกว่านั้นลูกจะกินสิบอย่างแต่ตอนนี้ลูกกินแค่สองอย่างคุณก็จะเครียดมากขึ้นจริงไหมทีเนี้ยค่ะกลับไปที่ข้อแรกว่าเด็กอะหรือคนทุกคนอะมีสัญชาตญาณของการดำรงชีวิตอยู่ของการอยู่รอดอะถ้าคุณนึกดูว่าลูกของคุณมาเกิดที่อเมริกาจะมีพ่อแม่อเมริกันหลายครอบครัวที่อยู่ที่นี่ที่เขาเลี้ยงลูกแบบวีแกนที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มาจากเนื้อสัตว์เขาจะไม่ทานเลยแล้วเขาก็เลี้ยงลูกแบบที่เขาทานซึ่งคุณคิดว่าถ้าลูกคุณมาเกิดในครอบครัวเนี้ยแล้วมีแต่ผักมาตั้งแต่เกิดอ่ะเขาจะไม่ยอมกินผักสักชนิดเลยหรือจริงไหมคะเขาก็จะต้องกินผักเขาอาจจะไม่ได้กินผักทั้งห้าสิบชนิดที่แม่เสนอให้อย่างน้อยอะ สามถึงสี่ถึงห้าชนิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่สามอยากจะให้คุณกลับไปดูก่อนว่าอาหารที่คุณนำมาให้เขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีแต่เนื้อกับข้าวหรือเปล่าเด็กบางคนนะคะพอได้ลิ้มรสของข้าวของเนื้อสัตว์แล้วโดยเฉพาะข้าวขาวที่ขัดสีแล้วอะเวลาที่ทานนะคะมันจะรู้สึกหวานมันจะไม่จืดขนาดนั้นแต่มันจะอร่อยค่ะแพทเข้าใจเพราะครูแพทเป็นแพทก็ติดข้าวเพราะเราถูกเลี้ยงมาให้ทานข้าวเยอะๆข้าวไม่ได้หมายถึงอาหารที่เป็นหลายจำพวกนะคะข้าวนี่คือข้าวเลยที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า rice แต่อยากจะให้คุณเนี่ยลองดูว่าอะไรที่คุณให้เขาแล้วเพิ่มความหลากหลายเข้าไปอีกได้ไหมข้อที่สี่ขอแถมละกันถ้าคุณไปเจอลูกที่แบบเลือกกินมากๆซึ่งไรก็มีเด็กในห้องเรียนที่เขาเลือกกินมากๆเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าโอเคเขามีนิสัยอาจจะไม่เหมือนพี่เขาเขามีนิสัยอาจจะไม่เหมือนเด็กที่โรงเรียนเด็กข้างบ้านในนิสัยการเลือกกินของเขาเขาเป็นของเขามาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องยอมรับความจริงว่าต่อให้เราทำหลักคิดที่ครูแพทบอกมาแล้วอะลูกจะไม่ได้เปลี่ยนชั่วข้ามคืนนะคะเราต้องค่อยๆทำให้เขามีทัศนคติที่ดีต่ออาหารเพราะอาหารเนี่ยจะอยู่กับเขาไปชั่วชีวิตนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ค่อยๆนำสิ่งที่ครูแพทมาแบ่งปันเนาะค่อยๆนำไปใช้คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะทำไปด้วยหลักการโดยเฉพาะหลักการสุดท้าย การยอมรับความจริงและค่อยเป็นค่อยไป ใจดีทั้งต่อตัวคุณและต่อตัวลูก ครูแพทเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ ครูแพทยินดีแบ่งปันแชร์ได้เลยนะคะ ครูแพทตั้งใจให้เด็กไทยมีความรู้ไม่แพ้เด็กฝรั่ง เพราะเด็กทุกคนเกิดมาเป็นจีเนียสอยู่แล้ว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ